คือเราในวัยอายุ ยี่สิบหก ปีเพิ่งรู้ว่าตัวเองสายตาสั้น เพิ่งไปตัดแว่นมานะทุกคนซื้อคอนแทคมาใช้ เพิ่งใส่คอนแทคสายตาครั้งแรก โอ้ my god นี่ เราใส่ ลบหนึ่งสองห้า มาขั้นตอนแรกแกะอันนี้ก่อน อุปกรณ์อุปกรณ์เนาะ อันนี้คือจะเป็นที่คีบ เลนส์ อ๋อ ต้องถอดแว่นก่อน เอาจริงปะ มันใส่จนดูไม่ออกเลยอะว่าข้างไหนควรใส่ข้างไหนอะ เฮ้ย ข้างนี้เห็นชัดกว่าเลยอะคือมองแล้วมันเห็นชัด มันก็ต้องเห็นชัดสิ เพราะว่ามันเป็นสายตาเนาะ ใส่แล้วทุกคนเห็นไหม คือแบบ มองเห็นชัดมาก ดีใจอะ อะไรใหม่ๆในวัย ยี่สิบหก ปี